อ่า
ทำอะไรเนี่ย อะไรอีกเนี่ย
เอ้า
เออ
มึง อันนี้เนี่ยไม่รู้หรอเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยนะเราอะฮะ เออค่า จี ไอ ต่ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้อะไร
คาร์โบไฮเดรต
อ่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ
เออ ใช่ใช่คาร์โบไฮเดรต
แล้วเนี่ย
จานซ้อนกัน
รวมกันเป็นอะไร
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
อืมฉลาดนี่หว่าเออคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนี่ไงเนี่ยเขาเน็ตมาเขาบอกว่าค่า
โอ้โห
จี ไอ ต่ำเนี่ยมันดีต่อสุขภาพอ่าอารมณ์เหมือนกับแบบว่ามันจะอ้วนยากอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเออเออเอาเอาเอา เออเอาเอา
เออ
โอ้ยบ้า ไอ้ไอ้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมันไม่ได้หมายความแบบนี้
อ่ะ
โอ้ยมันไม่ได้ตาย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 ไม่ได้แบบนี้ โอ้ย ไอ้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยอ่ามันแบ่งเป็นประมาณสองแบบแล้วกันก็จะมีพวก
อืม
จำง่ายๆแป้งขัดสีกับไม่ขัดสี
Okay.
อ่าพวกที่แป้งไม่ขัดสีเนี่ยพวกขนมปังโฮลวีตข้าวกล้องคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนดัชนีน้ำตาลมันต่ำ อ่าไอ้พวกเนี้ยกินแล้วดีระดับน้ำตาลมันไม่ค่อยสวิงมาก เออมันไม่ได้หมายความว่าจานซ้อนกันอย่างนี้
เอาไม่ใช่หรอกเลยอ๋อโอเคโอเคโอเค
เออโอ้ยบ้า
เอออ่ะ แล้วนอกจากอย่างนี้มันมีอะไรที่ควรรู้อีกไหม
อืม ก็ถ้าสมมติเรากินแป้งเชิงเดี่ยวใช่ไหมพวกน้ำตาลหวานๆดัชนีน้ำตาลสูงๆอ่ะ
อืม
เออระดับน้ำตาลมันก็แกว่งขึ้นแกว่งลงอ่าร่างกายมันดูดซึมเร็วน้ำตาลแกว่งขึ้น
อืม
แกว่งขึ้นอินซูลินก็ฉีดไงฉีดปุ๊บอ่าน้ำตาลก็ตกเร็วแล้วก็เก็บไขมันอีกเอ
กลายเป็น roller coaster เลย
อเก็บเป็น roller coaster เลยพอน้ำตาลตกเร็วก็หิวอีกหิวก็ไปกินก็พุ่งขึ้นใหม่ไงอ่ามันก็เป็นวงจรอ้วนไปเรื่อยๆ เออวันนั้นเนี่ยกินเชิงซ้อนดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องแกว่งขึ้นแกว่งลง
อ๋อ เออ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 เอาไหมขนมปังโฮลวีตหน่อยไหม
เออ โอ้ย ไม่เอา